สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับในช่องพลายแซ่บเสื้อเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรครับ
มันจะป้อน
อะไร
กำลังจะป้อนยาแม่น้อยนะครับ
โอ้โหกำลังจะป้อนยาแม่น้อย วันนี้นะคะ วันนี้คุณหมอ อลงกรณ์มาค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาฉีด ได้อะไรมาครับ เอ้า จะป้อนยาแล้วทำไมตัวเองไปกินอยู่อย่างนั้นอีกละ ดู เอากินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน จะทำงานแล้วยัง ห่วงกินอยู่นะคะนี่ ปากก็บอกว่าจะลดจะลด ลดให้ไปอยู่ในท้องใช่ไหม ลดโยเกิร์ตในกระปุกนี้ไปอยู่ในท้อง หนู เรื่องไหมแม่น้อยจะได้ยิน นี่ ให้หนูแดง กินก่อนค่ะ กินก่อนวันนี้กล้วยเรามีน้อยค่ะ มีแค่2หวีที่แรกก็มีเยอะอยู่ จานหยองเอาไปป้อนช้างหมดก่อน พูดกันไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมหนูแดง นี่ค่ะ ได้ยามาค่ะ ทั้งยา ถ่ายพยาธิแล้วก็ น่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อหรือเปล่าไม่รู้นะคะนี่เป็นของ ตาธงชัยนะคะ
แล้ว
นี่ของแม่น้อย แม่น้อยต้องพูดเสียงเบาๆ อันนี้ของแม่น้อย ทุกเชือกนี่คือกินง่ายหมดนะคะ
นี่อะไร
นี่ของน้ำอ้อย
แม่นี่ของอะไร
อ่านว่า
นี่
นี่ของน้องน้ำเพชรนะคะ
ตัวอะไรแม่ นี่ตัวอะไรแม่
อันนี้ของปุทีปุทีนี่ก็คือบุญส่งนะคะ
อ๋อ ธันวา
นี่ก็ของขวัญเมือง นี่ของแซมสั้นนะคะ นี่ ถ้าเชือกใหญ่ก็จะมียา ฆ่าเชื้อนี้2 เชือกเล็กๆนี่ได้1นี่ของธันวาได้กี่เม็ด นี่ยาถ่ายพยาธิก็ตามอายุนะคะ ตามอายุก็จะน้อยลงมา นี่จะเป็นของใคร
แม่น้อย
แม่น้อย เดี๋ยวเราจะใส่ยากันนะคะ เพราะว่าแม่น้อยของเรานี่เป็นช้างที่ กินยายากมาก โอ้ยนะอยู่ตรงนี้เองทำยังไง เราจะบังยังไง นี่ แม่น้อยอยู่ตรงนี้เองนะคะ เอาช้อนนั้นมาสิฮะ เอาช้อนนั้นมา วันนี้ เราไม่มีกล้วยเลยค่ะ ในรังนู้นหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีวิธีใส่ยานะคะ อ่ะ
โมแมนจะใส่เอง
เดี๋ยวงาใส่ไม่เนียน ไม่น้อยจะเห็น อ่ะ งา ถือกล้อง
โอ้มาใส่เนียนแล้ว
หักก่อน เราต้องหักออกอย่างนี้ก่อน
ถึงจะได้กินทุกเชือกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ให้แต่แม่น้อยเชือกเดียวก่อน เชือกอื่นใส่อะไรก็ กินได้ง่ายอยู่ ต้องทำเนียนๆต้องใส่ไว้นี่ก่อน
ทำไมไม่น้อยเยอะจัง
นี่น้อยนะนี่ ถ้า
เดี๋ยวกล้วยไม่น้อยนะครับ
ปกตินี่
2 หวีนะครับ
ต้องใช้เยอะกว่านี้ เราต้องซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ซ่อนยาไว้ข้างใน
แม่ของหวานนะขอได้ไหม
ครับ เดี๋ยวต้องให้แม่น้อยกินก่อนเชือกแรก
แม่ของธันวา
ครับ เจาะไว้ข้างในก่อนนะคะ
เขาจะไม่ได้เจาะได้ไว้ข้างนอกนะครับ เจาะไว้ข้างในตรงนี้นะครับ
ใช่แต่ข้างในแม่น้อยเราก็ฉลาดนะคะสำรวจถ้าทุกครั้ง ถือดีๆลูกเดี๋ยวมันจะสั่น ดู จะใส่ยังไงนะคะ นี่เอายานี้ก่อนเนี่ย ยาฆ่าเชื้อก่อน แอบ เข้าข้างใน ถ้าเป็นเชือกอื่นคือ กินง่ายทุกเชือกนะคะ ยกเว้นแม่น้อย
แม่เดี๋ยวแม่น้อยได้กิน
โอ้ เอาปิดไว้ก่อนก็ได้ลูกกี่นาทีแล้วเดี๋ยวขอใส่ยา
4 นาที
ก่อนนะคะมาใส่ยาก่อนลูกอ่ะตอนนี้เราก็ใส่ที่เรียบร้อยแล้วจะให้จานยองเป็นคนป้อนเพราะว่า ป้อนยาทุกวัน โอ้ป้อนกล้วยทุกวันเขาก็จะคิดว่าเราแบบ ป้อนเป็นปกติเอาหนูถืออันนี้ไปด้วยลูก
ไม่ไข่
ถือมาให้แม่น้อยกินนี่แหละ เอากระดบกระดบ เอแล้วนัดอันยองสุด เรามาดูปฏิกิริยาแม่น้อยนะ สวย ป้อนใส่ปากเลยก็ได้ ถ้าให้จับมือนี่ได้ ขายกล้วยก่อนแม่น้อยโอ้ขายอ้อยก่อน เอาอ้อยออกก่อน ดูค่ะมือนะมือจะต้องไปสัมผัสก่อนนะคะ ดู
ต้องสัมผัสก่อน
นั่นเห็นไหมต้องเช็คก่อนนะคะ โน่นไม่ผ่านแล้ว
ไม่ได้
เอานั้นออกมาก่อนในปากนะ ต้องยัดแบบนี้ ถ้าให้เขาหยิบเองนี่ เขาจะต้องทดสอบค่ะ เอาสับปะรดไปด้วย
ทดสอบก่อน
สับปะรดก็ยังเอามาทดสอบนะดู เราไม่ได้ใส่นะคะนั่นผ่าน
ผ่าน
<laughs> โอ้ยอย่าพูดเสียงดัง โอ้เห็นไหม บัง
ไม่ได้พูดเสียงดัง พี่เพชรไปไหน ไปไหน เช็คก่อนเช็คก่อน ผ่าน
ผ่านเอา
ว่า
เอาว่าออกเที่ยวโอ้
แม่ทันคือท้องอาหารหรืออะไร
ทอทงครับ
พ่ออัฐะธนุทันนะ
ครับ ต้องห้ามมือจับเลยนะคะ เพราะว่าใครที่ไม่เคยป้อนนี่เขาจะไม่ยอมกินนะคะ ว่าเขารู้
เอาไปเชื่อใครเหรอ
หมดไหม หมดเกลี้ยงเลยค่ะโอ้ถือว่าวันนี้กินยาได้หมดเกลี้ยงนะคะวันนี้
โอ้นี่สุดยอดมากกินยาได้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด เพราะว่าใครเป็นคนเตรียม <laughs> แต่ถ้านี่ไม่ยัดใส่ปากแบบนี้นะคะ เขาจะใช้งวงเขาทดสอบ พอเห็นยาเขาก็จะไม่ยอมกินเลยนะคะแม่น้อยของเรา อ่ะทีนี้ เหลือแค่ไม่กี่ลูกนั่นใส่ให้เชือกอื่นกิน ยังไม่ได้ใส่ เอาไปอีกละ นู่นเชือกอื่นที่ยังไม่ได้กินใส่ไปเลยไหนกินง่ายๆก็ใส่ไป วันนี้กล้วยไม่มีนะคะกล้วยน้อย
โอ้
ว่าจะเอามาห่อข้าวต้มเองนี่ไม่ได้ห่อข้าวต้มเลย
บอ อุบู อันนี้อะไรนี่ แม่นี่ปูอะไร ปูมี
ปุที
ฮะ
ปุที
อุทีคืออะไร
ปุทีก็คือชื่อเลย เชือกอื่นคือง่ายนะคะเชือกอื่นง่ายเดี๋ยวเราไปดูนี่ของใครนี่
น้ำ เพชร
ธันวาครับ
ธันวาไม่อยู่ใส่ไปธันวา
เอา ไม่ดูครับ
ตอนนี้เราใส่ของน้ำอ้อยนะคะไปดูว่าน้ำอ้อย กินง่ายไหม น้ำอ้อยเอาแค่3 ลูกพอค่ะ เพราะว่าธันวาไม่อยู่ค่ะเมื่อกี้ธันวาออก โอ้ย้อนแสงย้อนแสง ธันวาไปเดินออกกำลังกายอยู่กับสองหมองนะคะ
จ้าก่อน ด้วย เดี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวก่อน
มัดจิบลมเนาะชิมเลย
จ้าก่อนครับจ้าก่อนจ้าก่อน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ่านครับ
โอ้ยผ่านตั้งนานแล้วมันจะไปบิกทีละลูก ใส่ไปทีเดียวก็ผ่านแล้ว กินง่ายหมดนะคะ ทุกเชือกในซุ้ม ยกเว้นแม่น้อยเชือกเดียวค่ะแต่ธันวานี่ก็ยากเหมือนกันอยู่ธันวานี่ เราต้องหากล้วยเพิ่มนะคะ
เหลือของใครเนาะตอนนี้เนาะ
เอาพ่อใหญ่ก่อนนี่
พ่อใหญ่ต้องใช้
พ่อใหญ่ผ่าไปตรงกลางแล้วก็หยอดใส่เลย ในนี้เอาเหลือพ่อใหญ่นะคะเดี๋ยวมารอดูเดี๋ยวใส่ให้พ่อใหญ่ก่อนเหลือกล้วยอยู่3ลูกนะคะ ใส่ยาก่อน ใส่ไปแล้วค่ะดู ยัดใส่เต็มที่เลยค่ะของพ่อใหญ่นี่ ง่ายค่ะของพ่อใหญ่
เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกัน
ย้อนแสงค่ะ เดี๋ยวเราจะหามุมกล้องก่อน
ครับ
วับ ง่ายค่ะหมดไปเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่ นู่นเอาอีกนะบอกว่าเอาอีก หมดแล้วค่ะวันนี้สำหรับยานะคะ ความแตกต่างระหว่าง <laughs> ช้างเชือกอื่นกับแม่น้อยนะคะ แม่น้อยของเรานี่จะเป็นเชือก ที่กินยา
ที่กินยายากมากเลยครับ
ยากมากนะคะต้องใช้วิธี
แล้วก็จะเก๊กเก๊กตุกตุกอะไรนั้น
ใช่ถ้าเราไม่ใช้วิธีแบบว่าป้อนเข้าปากนี่ ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าให้กับมือนี่คือ สำรวจเกือบทุกลูกนะคะ นี่ขนาดว่าควานเล็กนี่ป้อนทุกวันนะคะ เราต้องพยายามหากล้วยมาป้อนให้เขากินประจำนะคะเขาถึงจะชินนะคะ แต่ว่าเชือกอื่นนี่ ใส่เข้าไปยังไงก็พอกินได้ค่ะ เหลืออยู่กี่เชือก
ธันวา
เหลือธันวา
ขวัญเมือง แล้วก็เหลือไอ้
เหลือธันวาขวัญเมือง
น้ำเพชรนะครับน้ำเพชร
น้ำเพชรแล้วก็บุญส่งนะคะ
ผู้ทีนะครับบุญทงนะครับ
เดี๋ยวเราหากล้วยก่อนค่ะ ถึงจะได้ป้อนกันทุกเชือกนะคะ ยานี้คือกินแล้วก็ต้องกิน ด้วยกันนะคะช้างทั้ง8เชือกก็ต้องกินพร้อมกันทั้งถ่ายพยาธิ ทั้งยาฆ่าเชื้อค่ะ
เป็นยาวิเศษนะเป็นยาวิเศษ
มาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราดูพ่อใหญ่ยังไม่อิ่มค่ะทำไมให้กินน้อยจังเลยบอกนะมื้อนี้ <laughs> อย่าลืมนะคะฝากติดตามในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ